สวัสดีครับผมเอก 59 ออโต้นะครับ ในคลิปนี้ผมเอากระบะ X Series มาฝากนะ เปิดราคามาพิเศษจริงๆ 300,000 กว่าบาท ผ่อนเริ่มต้นแค่ 7,000 กว่าบาท คันแรกนะสำหรับตัวนี้เป็น isuzu dmax X Series นะครับ เป็นตัวแคปตัวเตี้ยจัดทรงแล้วเปลี่ยนล้อแม็กแล้วนะ ราคา 349,000 บาทนะ ปี 2015 เกียร์ธรรมดาตัว X Series อย่างสวยนะครับ สุดๆแล้วสำหรับตัวนี้ 300,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง แวะมาดูภายในห้องโดยสารนิดนึงแล้วกันนะครับ ดูภายในกันหน่อย ภายในเบาะหนังนะครับพวงมาลัยหนังนะครับ เกียร์ธรรมดาตัวนี้สวยมากๆนะ แล้วก็เป็นดำแดงนะครับสำหรับตัวนี้ 349,000 บาทนะ ปี 2015 สวยเดิมกริบเลยสำหรับตัวนี้จอง 9 บาท ไปดูปีใหม่ขึ้นมาหน่อยนะครับ มาดูปีใหม่ขึ้นมาหน่อย ปี 2018 เหมือนกันนะครับ ตัว 1.9Z เหมือนกันนะ เป็นตัว X Series นะครับ ตัวนี้ราคา 429,000 บาท ผ่อนสบายๆ เริ่มต้นก็ 7,000 กว่าบาทสำหรับภายนอกเป็นตัวสีขาวนะครับ แล้วก็เปลี่ยนล้อแม็กแล้วนะครับ แม็กเวลสวยๆ แบบนี้นะ สีดำปัดเงาสวยกริบเลย ยางใหม่ใช้ได้ยาวเลยนะ เปิดราคามาพิเศษนะครับ คันนี้จอง 9 บาทเหมือนกัน เดี๋ยวแวะดูภายในนิดหนึ่งสำหรับคันนี้ ตัวภายในตัวนี้ได้เบาะผ้านะครับพวงมาลัย multi นะหุ้มหนังอย่างดีนะครับ ไมล์ก็ไม่เยอะ ไมล์ประมาณ 90,000 โลเท่านั้นเองนะครับ ไมล์ไม่เยอะเลยสำหรับตัวนี้ พร้อมซิ่งพร้อมแซดเลยทีเดียวนะครับ เปิดราคามาก็พิเศษจริงๆ 400,000 นิดๆเท่านั้นเองนะครับ ผ่อน 7,000 กว่าบาท จอง 9 บาทนะครับ มาอีกหนึ่งคันนะครับ เป็น isuzu dmax X Series เหมือนกัน 1.9Z เหมือนกันนะครับ ปี 2018 เหมือนกัน ราคาเดียวกันเลย ไมล์น้อยเหมือนกัน จัดทรงมาแล้วเหมือนกันนะครับ ล้อแม็กเปลี่ยนใหม่สีดำปัดเงาแบบนี้นะครับ ตั้งราคาเดียวกัน 429,000 บาท ราคานี้จองเพียง 9 บาทเท่านั้นเอง แวะดูภายในหน่อยสำหรับคันนี้ แน่นอนภายในพวงมาลัย multi เหมือนกันทุกอย่างสเปคเดียวกันสภาพสวยเหมือนกันไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำเหมือนกันนะครับสำหรับคลิปนี้หากระบะแคปตัวเตี้ย สายซิ่งสายหล่อจัดทรงแล้วนะ พร้อมแซดเลยสำหรับตัวนี้นะครับ จัดมาให้เต็มๆเลยนะครับ หารุ่นไหนอยู่ลองสอบถามกันมาดูได้นะครับ ทุกคันจองเพียง 9 บาทเท่านั้นเองผ่อนเริ่มต้นสบายๆ 7,000 กว่าบาทครับ